งนะคะสุพนันท์ก็ทำงานเรียบร้อยตอบได้ถูกต้องนะคะวาดภาพซ่อมพรวนมานะคะอ่าตอบรายละเอียดมาด้วยบางคนตอบนิดเดียวคุณครูก็หักคะแนนให้น้อยๆใครทำมากคุณครูให้มากต่อไปห้องสุดท้ายแล้วนะคะเป็นของห้องป สี่ทับ สี่ทับสามมาดูว่าใครบ้างจะได้นำเสนอผลงานเด็กหญิงกันที่มาผู้ทองในกันที่มายกมือสิลูกอ่านะคะของกันที่มาคุณครูสาวนีก็ให้สิบคะแนนนะคะงานดินก็ตอบไม่ถูกต้องงานพืชนะคะมาดูวาดภาพบ้างเห็นไหมกันที่มาเลือกวาดบัวรดน้ำนะคะเวลาเรียนทุกคนมีเวลาเท่ากันหนึ่งชั่วโมงแต่ผลงานแต่ละคนทำไมต่างกันคุณครูสาวนีบอกว่าต้องส่งก่อนไปพักกลางวันทุกครั้งใช่ไหมลูกเพราะเราเรียนชั่วโมงที่สามเวลาเท่ากันเลยแต่ทำไมทำงานต่างกันนักเรียนต้องคิดลูกบางคนอาจจะห่วงไปทานข้าวใช่ไหมลูกบางคนบอกไม่สนใจแล้วทำแค่นี้ก็พอแล้วพอคะแนนออกมาต่างกันไหมคะต่างกันนะคะก็ตอบนะคะบัวรดน้ำใช้รดน้ำต้นไม้มาดูคนต่อไปของใครเอ่ยสี่ทับสามเด็กหญิงณฤพรนุชคงนะคะณฤพรก็ตอบมางานดินแล้วก็งานพืชนะคะถูกต้องมาดูภาพวาดของณฤพรบ้างอ่าณฤพรนั่งตรงไหนลูกยกมือสิคะอ๋อวันนี้ไม่ได้มานะคะตอนนี้เป็นโรคตาแดงหลายคนนะคะค่ะอ่าเขาเขาเลือกอะไรลูกคราดเขาวาดอะไรมาด้วยคะมีต้นไม้แล้วก็มีใบไม้หล่นเกลื่อนไปหมดเลยคราดใช้สำหรับทำอะไรคราดใช้สำหรับทำอะไรลูกคราดคะทำอะไรคะตอบพร้อมๆกันลูกกวาดใบไม้หรือหญ้าที่เขาตัดทิ้งไว้นะคะเขาก็ตอบมาถูกต้องรับไปเลยสิบคะแนนเหลืออีกสองคนของใครเอ่ยอ่ามีผู้ชายบ้างนะคะคนนี้ก็วาดไม่เหมือนเพื่อนเลยลูกเด็กชายอิสรพงศ์นะคะแสงจันทร์อยู่ไหนคะอิสรพงศ์ยกมือหน่อยอ่าอิสรพงศ์นะคะอาจจะได้คะแนนน้อยไปนิดนึงเพราะเขียนตัวสะกดผิดลายมือไม่ค่อยสวยแต่คุณครูก็ให้เก้านะลูกให้เก้าเขาว่าอะไรมาวาดเครื่องตัดหญ้าเห็นไหมคะโอ้วาดเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ตอบมานิดเดียวถ้าตอบมากก็อีกสักนิดนึงอาจจะปรับเพิ่มให้จากเก้าเป็นสิบตอบว่าตัดหญ้าอย่างเดียวเห็นไหมคะอ่าถ้าบอกตัดหญ้าที่สวนหย่อมหรือสนามขนาดใหญ่คุณครูก็จะเพิ่มคะแนนให้อ่าไม่เป็นไรลูกแก้ไขกันได้นะคะมาดูคนสุดท้ายของใครเอ่ยห้องนี้ เด็กหญิง พระนิดาชูสวัสดิ์ยกมือหน่อยพระนิดา นะคะพระนิดานะคะดูดูลายมือพระนิดาสิลูก ลายมือสวยไหมคะ ลายมือสวยทำงานเรียบร้อยตัวสะกดถูกต้องนะคะเห็นไหมคะ ไม่รู้จะหักตรงไหนเลยนะคะบัวรดน้ำก็รดน้ำต้นไม้กันจริงๆเลยเห็นไหมคะบัวรดน้ำอืมรับไปเลยสิบคะแนนอ่ะต่อไปเรามาดูสไลด์เลยค่ะขอสไลด์ค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องคือการใช้เครื่องมือเกษตรนะคะการทำความสะอาดดูแลรักษาและซ่อมแซมเครื่องมือเกษตรนะคะ หลายคนนะรู้เลยลูกพอคุณครูเปลี่ยนสไลด์นะคะหนูก็ทำทันทีเลยอ่ะจดสไลด์นี้หัวข้อการใช้เครื่องมือเกษตร การใช้เครื่องมือเกษตรนะคะ คุณครูไม่ได้ให้จดทั้งหมดนะลูกนะคะจะเลือกให้จดที่ไม่มากนักนะคะการใช้เครื่องมือเกษตร ใครคุยคุณครูสาวนีไม่คอยนะลูกเวลาไม่คอยใครนะคะ ถ้าเราคอยกันแล้วอาจจะไม่จบเนื้อหาสาระแล้วก็กิจกรรมกลุ่มท้ายชั่วโมงด้วยนะคะ ค่ะสไลด์ต่อไปไม่ต้องจดลูกสไลด์นี้ไม่ต้องจดนะคะอ่า มาดูการใช้เครื่องมือเกษตรเราต้องใช้อย่างไรข้อที่หนึ่งค่ะอ้าวจดบันทึกข้อที่หนึ่ง ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือเกษตรที่จะใช้อย่างละเอียด นะคะเราจะใช้เครื่องมือชนิดไหนต้องศึกษาให้ดีที่สำคัญต้องคำนึงถึงอะไรคะกายสิทธิ์คำนึงถึงความปลอดภัยใช้อย่างไรไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้ใช้นะคะพยนต์มีอะไรเหรอลูก เห็นไหมลูกถ้าอุปกรณ์หนูไม่ครบ ดินสอไม่ได้เหลา ใบบรรทัดไม่มียางลบไม่พร้อมหนูก็หันไปทั่วเลยใช่ไหมคะเสียเวลาไหมคะ เสียเวลาด้วยนะคะ อาจจะใช้เครื่องมือเกษตรต้องศึกษาอะไรบ้างข้อหนึ่งศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือที่จะใช้นะคะอย่างละเอียดนะคะ แต่ในภาพนี้เป็นเครื่องมือช่างนะลูกถ้าเครื่องมือเกษตรอยู่ที่โต๊ะคุณครูนี้นะคะ ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือที่จะใช้อย่างละเอียด คุณครูไปเลยนะคะลูกข้อที่สอง ใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสม และตรงกับลักษณะของงานนะคะ ข้อที่สอง ใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสม และตรงกับลักษณะของงานจะใช้จอบใช้อย่างไรใช้ช้อนปลูกใช้ตอนไหน ซ่อมพรวนใช้เวลาใด กับงานอะไรนะคะ วันนี้นักเรียนน่ารักมากตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนมาก ข้อสองใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสมและตรงกับลักษณะงาน ต่อไปนะลูกข้อที่สาม ขณะใช้เครื่องมือต้องใช้อย่างระมัดระวัง ถ้าใช้ไม่ระวังใช้จอบแล้วหงายหน้าความคมเอาไว้อะไรจะเกิดขึ้น อาจจะเดินสะดุดล้มนะคะบาดขาบาดเท้า นะคะ หรือกำลังจะใช้จอบขุดดินอยู่ บางคนซุกซนไม่เห็นวิ่งเข้าไปเป็นไงลูกเขาเงื้อขึ้นมาเจอจอบแล้วเขาเงื้อลงไปเป็นไงคะ อันตรายไหมลูกอันตรายนะคะข้อที่สามขณะใช้เครื่องมือต้องใช้อย่างระมัดระวังจอนเสร็จแล้วล่ะครับ วันนี้จอนมือลอยเลยลูก ขณะใช้เครื่องมือเกษตรต้องใช้อย่างระมัดระวัง ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ไม่ควรนำเครื่องมือ มาเล่นหรือว่าหยอกล้อกัน นะคะใช้กรรไกรตัดกิ่งมาเล่นมาลองดูซิ จะคมไหมมือเธอนิ้วเธอจะคมเหมือนกับกิ่งไม้ไหมถ้าหนูเล่น หยอกล้อกันอย่างนั้นมันพลาดได้ไหมลูกถ้าพลาดแล้วพิการเลยค่ะนิ้วขาดเลย นะคะ ถ้าไปโดนแขนก็เลือดออกหรือเลือดไหลไม่หยุด เสียชีวิตได้นะลูกนะคะเพราะฉะนั้นจะ ไม่นำมาเล่นหยอกล้อกันนะคะข้อที่สี่ไม่ควรนำเครื่องมือมาเล่นหยอกล้อกัน ต่อไปข้อที่ห้า คุณครูจะไปไวนะลูกเพราะว่าท้ายชั่วโมงมีกิจกรรมด้วยแต่ว่าก็คอยเด็กๆกันลูกดูส่วนใหญ่ถ้าหนูเสร็จ นะคะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูจะเปลี่ยนสไลด์กายสิทธิ์เสร็จยังครับ เสร็จแล้วนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ห้า ตรวจสอบสภาพของเครื่องมือ ให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนนำไปใช้หรือนำไปเก็บ นะคะข้อที่ห้าตรวจสอบสภาพของเครื่องมือ ให้อยู่ในสภาพที่ดี